สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิโปไทยค่ะ และแน่นอนค่ะ ลูกปลาก็นำคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับเรื่องราวของงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานอีเวนต์งานบันเทิงหรือว่าจะเป็นงานธุรกิจค่ะสำหรับวันนี้จะมีงานอะไรดีๆบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ณ ห้องบอลรูม โรงแรมอมรีดอนเมืองแอร์พอร์ตกรุงเทพ จัดงานประกาศรางวัล Asian Award 2022 มอบให้แก่บุคคลที่ทำความดี ต้นแบบแห่งสังคม คนไทยตัวอย่างในฐานะที่ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมดีเด่นค่ะ และผู้ที่ได้เข้ารับรางวัลในครั้งนี้ คือ 2 ผู้บริหารแฟรนไชส์ชื่อดัง บริษัทเป๋าตุงฟู้ดจำกัด ที่งานนี้ขนทัพเข้ารับ2รางวัลแห่งปีค่ะ เรียกได้ว่าธุรกิจแฟรนไชส์ร้านขนมจีบซาลาเปาเป๋าตุง สูตรภัตตาคาร โดยบริษัทเป๋าตุงฟู้ดจำกัด ที่บริหารงานภายใต้การดูแล และควบคุมคุณภาพของสองผู้บริหารคนเก่ง คุณเดชาวัฒน์คงอยู่ และคุณกฤษธนพรคงอยู่ โดยทุกวัตถุดิบเกิดจากความใส่ใจ และเลือกสรรมาเป็นอย่างดีเพื่อลูกค้าคนพิเศษของแบรนด์เป๋าตุงเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจเข้าร่วมธุรกิจแฟรนไชส์สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.facebook.com/paotungfood หรือ 089-361-6359 ค่ะ
วันนี้ในธุรกิจของเราได้มีการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลนะคะรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกภูมิใจครับ
อืมภูมิใจแล้วก็ยินดีอะค่ะ
อ่ะ พูดถึงตัวธุรกิจที่ทำหน่อยค่ะเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับในเรื่องของอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นชื่อแบรนด์
เป๋าตุงครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์มาได้ยังไงคะ
เป๋าตุงฟู้ดครับ เริ่มจากจุดเล็กๆครับเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็เริ่มขยายโตขึ้นโตขึ้นจนเท่าทุกวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มจากจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยก้าวขึ้นไป
ค่ะ
ใช้แนวคิดคือการแบ่งปันและลดจุดเสี่ยงของคู่ค้าครับ
ค่ะ
ภายปีนี้น่าจะ500สาขา
ค่ะพูดถึงจุดเด่นในเรื่องของแฟรนไชส์เราหน่อยค่ะในเรื่องรสชาติอาหารในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็วัตถุดิบของเราก็จะเน้นคุณภาพนะคะ สินค้าของเรา 1 ไม่มีสารกันบูด ไม่มีสารกันเสียนะคะ เชื้อราก็ไม่มีนะคะ คือทำผลิตวันต่อวัน
ค่ะ นะคะ
ค่ะแล้วก็แป้งจะเน้นรสชาตินะคะแป้งจะน้อยแล้วก็ไส้จะเยอะราคาก็ไม่สูงมากคือชั้นกลางลงมาข้างล่างสามารถทานได้ค่ะ ของทุกอย่างจะต้องออกจากโรงงานหมดค่ะคือควบคุมโดยที่เราใช้แฟรนไชส์เป็นตัวกำหนด
ค่ะ
ลูกค้าจะต้องขายในราคานี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากนะคะธุรกิจเป๋าตุงนะคะเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะ เป็นธุรกิจของเราได้นะคะของตัวท่านเองท่านอยากจะมีธุรกิจเล็กๆนะคะหรือว่าอยากจะ มีรายได้เสริมหรือรายได้หลักนะคะสามารถติดต่อเป๋าตุงได้นะคะเป๋าตุง เป็นตัวแทนหรือเป็นผู้ ลงทุนนะคะแต่เพียงแค่ท่านสนใจที่จะอยากจะมีรายได้เสริมนะคะหรือรายได้หลักนะคะสามารถติดต่อเราได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวของงานอีเวนต์ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจหรือบันเทิงนะคะ ที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะสำหรับครั้งหน้านะคะ ลูกปลาจะพาไปชมกับงานอะไรอีกนั้นอย่าลืมติดตามกันค่ะ วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ